สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังขาดปัจจัยสนับสนุนต่อราคาทองคำนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำนะคะมีการปิดทำการไปนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารนะคะ วันนี้ก็ยังทรงๆตัวอยู่นะคะ มาเปิดตลาดที่บริเวณ 1,657 US ดอลลาร์ต่อออนซ์แกว่งตัวในกรอบแคบค่ะ 1,650 ถึง 1,659 นะคะ ราคาทองคำในช่วงเช้านะคะ ยังคงทรงตัวมีการอ่อนตัวลงมาเล็กน้อย แล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากตลาดยุโรปฮ่องกงออสเตรเลียนะคะ ปิดทำการในวัน Boxing Day ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในคืนวันนี้ก็คาดว่าจะมีปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้นนะคะ หลังจากที่ตลาดสหรัฐนะคะกลับเข้ามาเทรดหลังจากช่วงวันหยุดยาวในวันคริสต์มาสค่ะ ทั้งนี้ประเด็นหลักๆนะคะ นักลงทุนยังจ้องจับตาดูเกี่ยวกับการประชุมของสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐนะคะ ซึ่งคาดว่านะคะจะมีการเริ่มประชุมอย่างจริงจังอีกครั้งในวันพฤหัสและวันศุกร์นี้นะคะ ก็ต้องติดตามดูว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับหน้าผาทางการคลังได้หรือไม่นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ราคาทองคำนะคะยังคงถูกกดดันนะคะ ต่อการที่ลดพอร์ตการลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนบางส่วนหรือ hedge fund นะคะทำให้การปรับตัวสูงขึ้นของราคาทองคำนะคะ อาจจะไม่สามารถปรับตัวสูงขึ้นได้มากนักนะคะ เนื่องจากมีการลดพอร์ตการลงทุนก่อนช่วงสิ้นปีก็ต้องมาดูในช่วงสัปดาห์หน้าหรือปีหน้าอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับในคืนวันนี้นะคะ มีตัวเลขดัชนีราคาที่อยู่อาศัยนะคะ รวมไปถึงดัชนีภาคการผลิตที่จะประกาศออกมาค่ะ ซึ่งดัชนีตัวเลขนะคะ ดูเหมือนว่าจะปรับตัวสูงขึ้นอาจจะเป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำได้นะคะ ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ ทีนี้ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำนะคะ ลงไปชนแตะบริเวณแนวรับสำคัญ 1,635 นะคะ ก็มีการ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เนื่องจากมีการลดพอร์ตการลงทุนนะคะ มีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางดังนั้น การปรับตัวขึ้นนะคะ ยังคงอยู่ในกรอบจำกัดนะคะ ไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้าน 1,665 ไปได้นะคะ ทีนี้ตัว indicator ยังส่งสัญญาณว่าอาจจะปรับตัวขึ้นได้อีกนะคะ ก็ต้องรอมาลุ้นดูว่าจะสามารถทะลุผ่านแนวต้าน 1,665 ได้หรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าผ่านไปได้นะคะ ยังมีแนวต้านถัดไป 1,675 อีกหนึ่งระดับค่ะ รอดูนะคะ คาดว่าในช่วง ปลายปีนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ตั้งแต่ 1,635 นะคะ จนไปถึง 1,675 หรือ 1,685 ลองดูในกรอบนี้กันไปก่อนนะคะ หรือซื้อขายตามแนวรับแนวต้านนะคะ โดยวันนี้ให้แนวต้าน 1,670 1,675 และแนวรับ 1,645 1,640 ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ